มาเนอะครับ มากินข้าวแลงด้วยกันครับผม มื้อแลงนี้ของกินหลายอย่างนะครับเนาะ มีน้ำพริกกะปิครับ น้ำพริกกะปิ อันนี้กุนเชียงทอดนะครับ ไข่ทอดครับเนาะ อันนี้หยังก็ปิ้งเห็ดโคนแดงเนี่ยมาได้
แม่นแล้ว
ปิ้งเห็ดโคนแดงครับ อันนี้ออกตีอันคันซะเอาหันนะครับเนาะ ตีทางตรงนะครับ หน่อ หน่อซางครับบ่ ต้มหน่อซางครับ อันนี้แกง
แกงเห็ดหูละ
แกงเห็ดหูหลัวใส่ผักละเนาะ ที่อื่นมันฮ้องเห็ดหูหนูนะครับเนาะ บ้านเราทางเหนือมันฮ้องเห็ดหูหลัว อันนี้เป็นผักบุ้งครับ ผักบุ้งในสระเอาหันเอามาโซ่กับน้ำมัน
ผักบุ้งทอด
ดู มากินหลายอย่างนะครับเน้อวันนี้นะ นี่ครับ มากินข้าวแลงด้วยกันนะครับ นี่ของกินหลายอย่างหลายอันครับ นี่ครับกุนเชียงทอด นี่ มาเน้อมากินข้าวแลงนะครับเน้อ ลำแต๊ๆครับ นี่ครับ
อืม